มตัวลง ก้มตัวลงยกแขนสูงๆหน้าผากแตะพื้น อ้าวเสร็จแล้วเงยขึ้น หายใจเข้าลึกๆ ก้มลงอีกหายใจออกเขม่าท้อง ไล่ลมออกจากท้องให้หมด เวลาก้มลงเนี่ยส้นเท้าสองข้างแต่ขัดสมาธิเพชรเนี่ยส้นเท้าสองข้างมันจะกดไปที่ท้องน้อยแล้วไล่ลมแก๊สเสียอยู่ในท้องน้อยออกมา แต่ถ้าไม่ขัดสมาธิเพชรมันไม่ได้ประโยชน์เวลาเราก้มลงอ่ะส้นเท้ามันจะไม่อยู่ตรงท้อง อ้าวก้มลง เงยขึ้นช้าๆ
โอ้ยชีวิตลูก
หายใจเข้า อากาศสดชื่นจะตายไป เอาทีนี้สลับขา ขาในมาอยู่นอกขานอกมาอยู่ใน เออเพราะว่าเมื่อเราสลับขาเนี่ยตะโพกสองข้างจะรับน้ำหนักไม่เท่ากันเวลาเราก้มลงเนี่ยมันจะตึงตะโพกอีกข้างหนึ่งสังเกตดูอ่ะเดี๋ยวก้มดีถ้าสลับขาแล้วลงก้มอาจจะรู้ ทำเหมือนเดิม
นี่ หัวยายลงไปข้างหน้านี่ตรงตรงหน้าพัดลมนั่น
ดูลมหายใจเข้า
ตรงหน้าพัดลมนี่
หายใจออกก็ก้มลงใหม่ ทำแอวท้อง หายใจเข้าก็เงยขึ้นช้าๆ เห็นไหมตะโพกตึงไม่เหมือนกันไม่เท่ากันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มาตึงอีกข้างหนึ่ง มันจะตึงอยู่ที่ตะโพกอยู่ที่อยู่ที่ขาข้างซ้ายถ้าเราขาขวาอยู่บนไอ้ขาขวาอยู่ล่างขาซ้ายอยู่บนน่ะ เอาอีกที หายใจเข้าหายใจออก ขมแมวท้อง เงยขึ้นกลับมาตรง
อ้ายหมอกจ๋า
สูดลมหายใจเข้าแอนอกเงยคอดันแขนขึ้น
เคยยังชั่วเอ้ย
เยอะดันแขนขึ้นเยอะๆแอนอก หายใจออกกลับมาตรง หายใจเข้า หายใจออกแอนอกอีกดันคอขึ้น ยกแขนสูงสูง เข้ากลับมาตรง ออกลู่ไหลมาข้างหน้าก้มเก็บคาง หลังเหยียดตึง เข้ากลับมาตรง อีกที ลู่เยอะๆคางติดอก เข้ากลับมาตรง ออก แอนอก ยกแขน เงยคอ อา ตาเหลือกขึ้น มองบน เข้ากลับตัวตรง บ้าอะไรเมื่อเข้าเข้า ก้มลงอีกที ก็ ครับ แค่นี้พอแล้ว ปวดเยี่ยวนานแล้ว
เอ้ย
เยี่ยวที
อันฉี่เดี๋ยวก็พักปัสสาวะอักเสบนะคะ
เอาปวด
เดี๋ยวเลือดออก
อืม อ่ะพัก เตรียมตัวกับพระ จะได้ไปพัก อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
กราบ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ
ออกกำลังกายหลังจาก ดื่มฉันทานฉัน
ค่ะกราบหลวงปู่เจ้าค่ะ
ซุปยาไปแล้วเนี่ย ตัวยามันจะดูดซึมได้
กราบ
ได้ดีได้เร็ว
กราบ
เราจะสังเกตว่าถ้าเราสังเกตจะรู้ว่าตัวยาเนี่ยมันดูดซึมจนกระทั่งมีกลิ่นออกจมูกได้
กราบ
ไปแล้วก็ไปพักเข้าน้ำลงท่า แล้วเตรียมตัวเดี๋ยวมากินข้าวฉันข้าวเช้า ไปได้ หาน้ำหาท่าดื่ม